สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับมิ้งอีกแล้วนะคะ กับหัวข้อ True id Interested ได้เงินนะคะ โดยวันนี้นะคะเรามาในหัวข้อ หนึ่ง บทความได้ ห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งใน อี พี ที่สามเนี่ยนะคะจะบอกถึงการหาเงินการได้เงินจากบทความที่เป็นแคมเปญนั่นเองนะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันได้เลยค่ะค่ะก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนนะคะเปิดแอป True id ขึ้นมานะคะ True id มิงเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ที่ดูมาจนถึง อี พี ที่สามเนี่ยคงจะไปลองโหลดลองสมัครกันแล้วนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่เพิ่งจะมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ แล้วอยากสนใจที่จะสมัครแอป True id Interested นะคะ ให้ไปดูที่ อี พี ที่สองได้เลยนะคะ มิงจะแปะรูปไว้ให้ค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เข้าไปในแอป True id Interested แล้วนะคะ ให้เรานะคะกดคำว่างานที่น่าสนใจนะคะ งานที่น่าสนใจเราก็จะเห็นหน้าต่างแบบนี้เลยนะคะ โดยงานที่น่าสนใจเนี่ยจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะอ่ะวิธีการดูนะคะ งานที่เราจะทำนะคะอ่ะข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ดูก่อนว่างานที่เรานะคะจะทำนั้นเราจะต้องเสียเงินหรือเปล่า อันนี้เป็นทริคของมิงนะคะ เป็นงานที่เราสามารถรีวิวได้เลย หรือว่าจะต้องไปหาซื้อของมานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นการเขียนบทความนะคะ ให้รีวิวสินค้าจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ก็คือทุกคนถ้าทุกคนไม่ได้มีของอยู่แล้วนะคะ ก็คือทุกคนต้องไปซื้อมา ซึ่งการซื้อเนี่ยหมายถึงว่าเราจะต้องลงทุนใช่ไหมคะ และบทความนั้นนะคะ อาจจะมีค่าตอบแทนแค่ไม่เท่าไหร่นะคะ ทำให้เราเนี่ยไม่คุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูนะคะ หัวข้อเลยว่าหัวข้อนั้นเนี่ยเราจะต้องลงทุนหรือเปล่า ถ้าเป็นเทคนิคการออกกำลังกายก่อนนอน หรือว่าการสวดมนต์ก่อนนอนอะไรแบบนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เราสามารถอัดคลิปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะคะ อันนี้มีแนะนำให้ทุกคนทำนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ลงแค่แรงอย่างเดียวนะคะ ที่ข้อที่สองนะคะ ในการเขียนบทความนะคะ ที่เป็นแคมเปญก็คือให้ทุกคนนะคะดูค่าตอบแทนนะคะ ข้อที่สองคือดูค่าตอบแทนนะคะ โดยแต่ละค่าตอบแทนจะไม่เหมือนกันนะคะ จะอยู่ที่ระดับขั้นของครีเอเตอร์นะคะ หรือว่าผู้เขียนบทความเองนะคะ อย่างเช่น ตอนแรกที่มีนเพิ่งสมัครเป็นครีเอเตอร์หน้าใหม่นะคะ บทความที่เป็นแคมเปญที่เราได้นะคะ จะได้แค่บทความละ สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ มิ้งเลื่อนระดับไปนะคะ เรื่อยๆแล้วตอนนี้นะคะ มิ้งได้ บทความละมีทั้ง ยี่สิบ บาท แล้วก็ ห้าสิบ บาทค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่มิ้งก็จะเลือกอันที่ได้เงินเยอะใช่ไหมคะ ก็คือ ห้าสิบ บาทนั่นเอง ซึ่งถ้าเราเขียนหนึ่งบทความเราได้ ห้าสิบ บาท ตกๆแล้ววันหนึ่งมิ้งเขียนได้ประมาณ สอง บทความนะคะ มิ้งก็จะได้วันละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ทุกคน เยอะไหมคะ ถ้าเราทำหนึ่งอาทิตย์เราทำทุกวันก็เท่ากับว่าเราได้ เจ็ดร้อย แล้วนะคะ ทุกคนเยอะมากๆเลยนะ ทริคในการเขียนบทความที่เป็นแคมเปญนะคะ ข้อที่สามนะคะ ให้เราดูอะไรอีก ให้เราดูกติกาค่ะทุกคน ให้เราดูกติกาอย่างเช่น มิ้งเคยไปเจอบทความหนึ่งที่ยากๆนะคะ อย่างเช่นอ่ารีวิวบุฟเฟ่อาหารเกาหลีที่เกาหลีนะคะ อันนี้คือกติกาของเขาว่าต้องเป็นที่เกาหลีนะคะ ถ้าทุกคนเคยไปสมมุติว่าคนที่จะเขียนบทความนี้เคยไปเกาหลีแล้ว เคยมีรูปภาพเก็บไว้เกี่ยวกับเกี่ยวกับร้านบุฟเฟ่เกาหลีนะคะอ่ะ ผู้เขียนคนนั้นเนี่ยสามารถมาเขียนเป็นบทความได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนธรรมดาแบบเราที่ยังไม่ได้ไปเที่ยวเกาหลีหรือว่าไม่ได้มีรูปที่ไป เกาหลีมานะคะ ก็ เพราะฉะนั้นบทความนี้ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเขียนบทความที่เป็นแคมเปญเนี่ยเราจะต้องดูกติกาก่อนนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ที่ข้อที่สี่ก็คือให้ดูเวลาค่ะ อย่างบางอันนะคะ บทความบางอันเนี่ยให้ส่งวันนี้สมมุติว่าเรากดรับวันนี้แล้วให้ส่งวันนี้ก่อนเที่ยงคืน ทุกคนต้องคำนวณเวลาก่อนว่าเราสามารถทำบทความนี้ได้ทันหรือเปล่านะคะ หรือว่าบางอันก็อาจจะกินเวลาไปอีกเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ให้พยายามดูบทความที่ไม่ได้ส่งภายในวันนี้นะคะ ให้ส่งพรุ่งนี้หรือว่าวันถัดๆไปจะดีกว่าเผื่อเราเขียนไม่ครบนะคะ หรือว่าถ้าเรารับงานมาแล้วนะคะ ให้เราเขียนให้เสร็จพยายามเขียนให้เสร็จภายในเวลาค่ะ ถ้าเราส่งภายในเวลาก่อนเที่ยงคืนนะคะ ถึงเราโดนแก้นะคะ เราก็ยังสามารถที่จะแก้ต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ สมมุติว่ามิ้งเนี่ยรับบทความมาหนึ่งบทความที่เป็นแคมเปญแล้ว มิ้งเนี่ยส่งไปภายในวันนี้ที่เขากำหนดนะคะ ก่อนเที่ยงคืน แล้วถ้าเราส่งก่อนเที่ยงคืนแล้วก็คือเราทำถูกกติกาใช่ไหมคะทุกคน แล้วถ้าเขาตีกลับมาเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ภายใน วันต่อๆไปได้เลยนะคะ แค่ว่าครั้งแรกเนี่ยเราส่งให้ตรงเวลาก่อนแค่นั้นค่ะ ทริคต่อไปนะคะ ข้อที่ห้าแล้วนะคะ คือการที่เราเนี่ย เขียนไปก่อน เขียนบทนำ เขียนคำนำ เขียนอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วใส่รูปทีหลังค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเราเขียนไปใส่รูปไปเขียนไปใส่รูปไปเนี่ยบางคนอาจจะถนัดแต่ว่าสิ่งที่มิ้นถนัดก็คือเขียนเกริ่นไปก่อนนะคะ ว่าบทความเนี้ย เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะเราก็ค่อยๆมาเจาะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำเนี่ยคืออะไรนะคะแล้วก็มีบทสรุปสั้นๆนะคะ อย่าลืมอันสุดท้ายก็คือเครดิตภาพนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเครดิตจากของเราเองการเราถ่ายรูปเองนะคะ เราก็ต้องเครดิตไปว่าจากเจ้าของบทความนะคะ หรือว่าถ้าเราไปเอาจากรูปจากเว็บอื่นๆมา เราก็ต้องใส่เครดิตให้เขาด้วยนะคะ วิธีการใส่เครดิตเดี๋ยวมิ้งจะไปต่อใน อี พี ที่สี่นะคะ เป็นการเขียนบทความนั่นเองเนาะ พร่ำมาซะเยอะเลยนะคะ ต่อไปเป็นหน้ารายได้ค่ะ รายได้ของเรานะคะ มิ้งทำแคมเปญเนี่ยมาได้ เอ่อสอง สองอาทิตย์แล้วนะคะอ่ะสอง week นั่นเอง week หนึ่งมิ้งได้หนึ่งร้อยบาท อีก week หนึ่งมิ้งก็ได้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็เท่ากับว่ามิ้งทำไปสี่บทความนะคะ เดี๋ยวมิ้งจะโชว์หน้าที่เป็นเงินที่มิ้งได้มานะคะ จากการเขียนจากการเขียนแคมเปญอย่างเดียวเลยนะ มิ้งได้แล้วหนึ่งร้อยบาท และยังไม่รวมบทความอื่นๆนะคะ ที่เป็นยอดวิวนะคะ เราก็จะได้เงินขึ้นไปอีก ได้เงินเหมือน อี พี ที่แล้วที่มิ้งบอกไปแล้วว่า ถ้าเราไม่ได้ทำบทความที่เป็นแคมเปญนะคะ เราจะได้วิวหนึ่งเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หก บาทนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หก บาท เราจะได้เงินจากการส่งงานในแคมเปญอยู่แล้ว ห้าสิบ บาท ถึงไม่มีคนดูเลยเราก็ได้อยู่แล้ว ห้าสิบ บาท แต่ถ้ามีคนคลิกเข้ามาดูวิดีโอเรา เราก็จะได้อีก ศูนย์จุดศูนย์หก บาทนะคะ ทุกคน มันมีทางได้หลายทางมากๆเลยนะ โอเค วันนี้นะคะ มิ้งก็มาแชร์ประสบการณ์ การเขียนบทความที่เป็นแคมเปญแค่นี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้งทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย